ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลทำได้เพียงบุกเจ๊าเอเวอร์ตันต้องรอฉลองแชมป์ที่รังแมนเชสเตอร์ซิตี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลกลับมารีสตาร์ทอีกครั้งฟอร์มไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นัก หลังทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันแบบไร้สกอร์ 0-0 ทำให้จ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลต้องยืดเวลาในการฉลองแชมป์ลีกออกไป โดยพวกเขายังคงต้องการอีก 5 คะแนน เพื่อการันตีตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เอเวอร์ตันอันดับที่ 13 เปิดรังรับมือคู่ปรับร่วมเมืองอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูง และว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยเกมแรกเมื่อปลายปีที่แล้วเป็นทางหงส์แดงที่เล่นในบ้าน ไล่ถล่มเอาชนะมาได้ 5-2 คาร์โล อันเชลอตติกุนซือของทอฟฟี่สีน้ำเงิน มีปัญหาผู้เล่นที่บาดเจ็บและไม่สมบูรณ์ แนวรุกในวันนี้ส่งโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินยืนล่าตะข่ายคู่กับริชาริซอน โดยมีอันเดรโกเมสปั้นเกมอยู่ตรงกลางร่วมกับอเล็กอีโวบี้ ส่วนทางฝั่งเจอร์เก้นคล็อปในเกมนี้ ให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ยังไม่ฟิตเต็ม 100% นั่งเป็นตัวสำรองอยู่ข้างสนาม โดยส่งทาคุมิมินามิโนะประสานงานร่วมกับโรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ ในช่วงครึ่งแรกเปิดฉากมาได้ 4 นาที เอเวอร์ตันได้ทักทายก่อน หลังฟาบินโยห้องเครื่องหงแดงโขกบอลพลาด กลายเป็นคืนหลังให้กับริชาริซอน ควบบอลเข้าไปซัดมุมแคบไปเสาสอง แต่ทว่าบอลก็ยังไม่ผ่านมืออลิซงเบเกอร์ที่ปัดปลายมือช่วยทีมเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด นาทีที่ 10 เป็นโอกาสแรกของหงแดงลิเวอร์พูล คราวนี้เกต้าไหลบอลให้กับทาคุมิมินามิโนะลองกดด้วยขวานอกกรอบ บอลพุ่งหลุดเสาไปแบบได้เสียวเลยทีเดียว หลังจากนั้นรูปเกมค่อนข้างอึดอัด ต่างฝ่ายต่างระมัดระวัง ถึงแม้ว่าหงแดงจะครองบอลได้ดีกว่า แต่โอกาสเข้าไปในเขตอันตรายยังแทบไม่มี นาทีที่ 30 ทีมเยือนมาได้ลุ้นฟรีคิกทางด้านขวา เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เปิดบอลโค้งเข้ามาให้โจเอล มาติป เทคตัวขึ้นมาโขกลงพื้น แต่บอลก็หลุดกรอบออกไปไกล หงแดงมีโอกาสลุ้นขึ้นนำในนาทีที่ 31 บอลสวนกลับจากจอร์แดนแฮนเดอร์สัน แทงขึ้นหน้ามาให้มาเน่ ก่อนที่จะสกิดคืนให้กับโรเบโต ฟิมิโน ลองซัดบอลเลียดด้วยซ้าย แต่บอลก็บดออกข้างไปอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 40 ไมเคิลคีนรับใบเหลืองเป็นคนแรกของเจ้าถิ่น หลังจากที่ไปขัดขวางการเล่นของมาเน่ ก่อนที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะซัดฟรีคิกกว่า 23 หลา บอลพุ่งข้ามกำแพงแต่ก็ยังไม่ผ่านมือจอร์แดนพิกฟอร์ด อีก 3 นาทีต่อมาเจอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนตัวคนแรก หลังจากเจมิลเนอร์มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อจนเล่นต่อไม่ไหว ทำให้ต้องส่งโจโกเมสลงมาเล่นแทน นาทีที่ 44 ซาดิโอมาเน่ไหลเข้ากลางให้ทาคุมิมินามิโนะพลิกกลับตัวยิงด้วยซ้าย แต่บอลก็ยังไปติดบล็อก จบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังคงทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ที่ 0-0 ครึ่งหลังหงแดงลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวคนที่ 2 ส่งอเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนแทนที่ทาคุมิมินามิโนะ นาทีที่ 58 ทีมเยือนได้ลุ้นจากลูกเตะมุม เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเปิดบอลมากลางประตูให้กับเวอร์จิลฟานไดขึ้นโคก แต่บอลก็เบาและไปตรงตัวพิกฟอร์ด ผ่านไปครบ1ชั่วโมง คาร์โล อันเชลอตติเปลี่ยนตัวคนแรกบ้าง ส่งกิลฟี่ซิกุสันลงไปเล่นแทนแอนโทนีกอร์ดอน หลังจากนั้นเกมเริ่มจะแลกกันสนุกขึ้น นาทีที่ 61 เอเวอร์ตันเล่นบอลโต้กลับ โดมินิก คาเวิร์ดเลวินวางบอลไปที่ว่างให้ริชาริซอน หลุดขึ้นมาทางฝั่งขวา ก่อนที่จะอัดเต็มแรงหลุดกรอบไปแบบไม่ได้ลุ้น นาทีถัดมามาเน่กระชากเลี้ยงบอลมาหน้ากรอบเขตโทษก่อนที่จะโดนตัดฟาวล์เป็นฟรีคิกระยะ 25 หลา และเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ปั่นไปติดอังเดโกเมสออกหลังไป นาทีที่ 65 ลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวอีก 2 คน ส่งดีวอกโอริกี้ลงมาเล่นแทนโรเบโตฟิมิโนและส่งจอร์จินิโย ไวนาดุมลงมาเล่นแทนนาบีเกตา นาทีที่ 80 เอเวอร์ตันชวดได้ประตูขึ้นนำอย่างน่าเสียดาย หลังริชาริซอนเปิดบอลมาที่เสาแรกให้โดมินิก คาเวิร์ดเลวิน ยิงไขว้ด้วยซ้ายผ่านฟันไดก่อนที่จะโดนอาริซงเบเกอร์เซฟเอาไว้ แต่บอลก็ยังไปเข้าทางทอมเดวิสตามซ้ำ แต่บอลก็ไปชนเสาสองและโดนฟันไดออกหลังไป หลังจากนั้นจังหวะลูกเตะมุม เอเวอร์ตันได้ลุ้นอีกครั้ง หลังจากที่เปิดบอลมาเสาแรกให้กับโฮเกตโขกชงไปที่เสาสองให้โดมินิก คาเวิร์ดเลวิน แต่ก็โขกบอลหลุดกรอบออกไป แนวรับหงแดงปั่นป่วนอีกครั้ง อีกนาทีต่อมาลูก้าดีนหลุดมาทางด้านซ้าย และแทงบอลขึ้นหน้าให้กับริชาริซอนหลุดเข้าไปมุมแคบ ก่อนที่จะดึงจังหวะแล้วอัดด้วยขวา แต่บอลก็ยังไปติดเซฟของอาริซงเบเกอร์ ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมไม่สามารถยิงประตูกันได้ จบเกม ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเสมอกับหงแดงลิเวอร์พูลไป0-0 แบ่งกันไปคนละ1คะแนน รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมมีดังนี้ เอเวอร์ตัน จอร์แดน พิกฟอร์ด เชมัสโคแมน ไมเคิลคีน เมสันโฮเกต ลูก้าดีน แอนโทนี กอร์ดอน อังเดโกเมส ทอมเดวิด อเล็ก อิโวบี โดมินิก คาเวิร์ดเลวิน ริชาริซอน ลิเวอร์พูล อลิซงเบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน โจเอล มาติป เวอร์จิล ฟานได เจมิลเนอร์ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย นาบีเกตา ทาคุมิ มินามิโนะ โรเบโต ฟิมิโน และซาดิโอ มาเน่ สื่อเผยลิเวอร์พูลมีแววเสียมาเน่ถึงแม้เจ้าตัวยังเหลือสัญญากับทีมอีกยาว เรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมงสองทีมยักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปต่างก็พร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวน 150 ล้านปอนด์เพื่อยื่นซื้อตัวซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูล เดอะซันสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานข่าวว่าสองบิ๊กทีมอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ความสนใจที่จะคว้าตัวซาดิโอมาเน่ปีกความเร็วสูงของหงส์แดงลิเวอร์พูลเข้ามาร่วมทัพโดยทั้งสองทีมพร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวนมหาศาลถึง 150 ล้านปอนด์ ถึงแม้ว่าสัญญาของซาดิโอมาเน่กับลิเวอร์พูลนั้นจะหมดลงในปี 2023 หรือในอีก 3 ปีข้างหน้าแต่ทว่าในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่บรรลุผลทำให้เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่แห่งถิ่นแอนฟิลด์รู้สึกเป็นกังวลกับเรื่องนี้มากเพราะว่าดาวเตะทีมชาติเซเนกัลรายนี้คือกำลังหลักบนแผงแนวรุกร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโรเบโตฟิมิโนซึ่งเขาต้องการให้สโมสรแสดงความชัดเจนว่าจะรั้งตัวมาเน่เอาไว้ต่อไปหรือไม่ โดยถ้าหากว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างทั้งสองฝ่ายเป็นไปได้ด้วยดีจะทำให้มาเน่นั้นได้รับค่าเหนื่อยที่สูงถึง 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเทียบเท่ากับเวอร์จิล ฟานไดค์เพื่อนร่วมทีมที่ใกล้จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปอีก อย่างไรก็ตามตามรายงานข่าวระบุว่าแจ็คเก้นคล็อปเองยังคงต้องการผู้เล่นระดับชั้นนำเข้ามาสู่ทีม และการที่เปแอสเชแสดงความสนใจในตัวซาดิโอมาเน่นั้นอาจจะทำให้การดึงคิริยันเอ็มบัปเป้หัวหอกดาวโรจน์ของทีมดังแห่งเมืองน้ำหอมโดยการใช้มาเน่เป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอนั้นอาจจะสามารถเกิดขึ้นได้ ตำนานหงส์วิเคราะห์ทำไมลิเวอร์พูลถึงควรยืมตัวฟิลิเป้คูตินโญ่จากบาร์เซโลนากลับมาใช้งาน1ปีถึงแม้เจ้าตัวจะเคยทำตัวไม่ดีกับสโมสรก็ตาม จอห์น อัลดริดอดีตกองหน้าของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแสดงทัศนะว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของหงส์แดงนั้นควรจะยืมตัวฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางทีมชาติบราซิลให้กลับมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งเนื่องจากเจ้าตัวเป็นนักเตะที่มีศักยภาพและไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะ ถึงแม้ว่าในอดีตเจ้าตัวจะเคยสร้างความเจ็บแสบงอแงย้ายหนีไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาเมื่อเดือนมกราคมปี 2018 ก็ตาม เฟลิเป้ คูตินโญ่ มิดฟิลด์วัย 28 ปี ย้ายจากหงส์แดงไปอยู่กับบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวสูงถึง 142 ล้านปอนด์ แต่เจ้าตัวกลับทำผลงานได้ไม่ดีนัก ก่อนโดนส่งให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัว และยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าเชลซี อาร์เซนอล และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่างก็ให้ความสนใจในตัวคูตินโญ่ โดยจอห์น อัลดิดได้เปิดเผยผ่าน Sunday World สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีอังกฤษในช่วงที่ผ่านมาว่า ผมคิดว่าลิเวอร์พูลควรจะทำทุกอย่างเพื่อนำเขากลับแอนฟิลด์ ผมรู้ดีว่าคงจะมีแฟนบอลบางรายที่ประหลาดใจกับความเห็นของผม แต่ได้โปรดให้ผมอธิบายก่อนว่าทำไมการย้ายทีมเช่นนี้จะเป็นผลดีต่อทุกฝ่าย ถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหากับการเล่นในสเปน แต่เรากำลังพูดถึงนักเตะชั้นยอดที่เคยสร้างผลงานลือลั่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว เขาเคยเป็นฮีโร่แห่งถิ่นแอนฟิลด์ตอนที่ยังเล่นให้กับสโมสร เขาเข้าใจฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างดี และคงจะใช้เวลาไม่นานในการปรับตัว ถ้าหากกลับมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้ง นอกจากนั้นการยืมตัวยังจะช่วยเรื่องขอบเขตการเงินที่เจอร์เก้นคล็อปต้องบริหารในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วย การยืมตัวคูตินโญ่มาใช้งาน1ปี เป็นเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะเท่าไหร่นัก คูตินโญ่อาจจะเคยทำตัวไม่ดีตอนที่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาตามความฝันของเขา แต่เรากำลังเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ที่ลิเวอร์พูลไม่มีเงินซื้อนักเตะชั้นนำหลังไวรัสระบาด อย่างเช่นในกรณีของตีโมแวร์เนอร์ แต่พวกเขามีโอกาสที่ดีด้วยการยืมตัวฟิลิเป้คูตินโญ่ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลดีต่อทุกฝ่าย จอห์น อัลดิดตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เวนรูนี่ยกซาลาห์ทำให้กองหลังเสียขวัญเหมือนสมัยโรนัลโดอยู่กับผีแดง เวนรูนี่อดีตกองหน้าระดับตำนานของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่อริตลอดกาลของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์ยกย่องโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของหงส์แดงว่ามีบทบาทการเล่นที่คล้ายคลึงกับคริสเตียโนโรนัลโดในสมัยที่ยังเล่นให้กับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โรนัลโดนั้นได้รับอิสระในเกมรุกจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอย่างเต็มที่ซึ่งทำให้เขาเค้นประสิทธิภาพออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมในพื้นที่สุดท้ายรวมถึงสามารถเล่นงานคู่แข่งได้จากเกมสวนกลับอีกด้วย โดยล่าสุดเวนรูนี่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ The Times ว่าเขาเห็นบทบาทที่คล้ายคลึงกันนี้ที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังเล่นให้กับลิเวอร์พูล โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นเริ่มจะทำหน้าที่เหมือนกับโรนัลโดซึ่งเคยทำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแง่ของการอยู่ที่แดนหน้าและไม่ต้องลงมาช่วยในเกมรับ แต่ตัวเขาจะคอยเป็นภัยคุกคามอยู่เสมอให้กับมิดฟิลด์หรือกองหลังที่จะต้องเผชิญหน้ากับเขาคุณจะต้องหวาดกลัวเขาอย่างแน่นอนเวลาที่มีจังหวะการเล่นโต้กลับ เวนรูนี่อดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ เจมส์ เพียร์สวิเคราะห์เจอเกนคล็อปจะใช้ทาคุมิ มินามิโนะในรูปแบบไหน เจมส์ เพียร์สนักข่าวชื่อดังของ The Athletic ออกมาให้สัมภาษณ์วิเคราะห์ระบบการเล่นของทาคุมิ มินามิโนะแนวรุกแดนปลาดิบว่าเล่นได้หลากหลายและจะมีบทบาทสำคัญกับทีมในช่วงที่กลับมาเตะกันใหม่นี้ เจมส์ เพียร์สนักข่าววงในสายลิเวอร์พูลได้ออกมาวิเคราะห์ว่าทาคุมิ มินามิโนะนั้นน่าจะเล่นในบทบาทกองกลางมากกว่าจะเป็นสามประสานในแดนหน้า ผมคิดว่าเราจะได้เห็นอะไรดีๆอีกเยอะจากทาคุมิ มินามิโนะในช่วงไม่กี่สัปดาห์จากนี้ เจอร์เก้น คล็อปชอบความจริงที่ว่าเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งพื้นที่ริมเส้นและพื้นที่กลางสนาม จากสิ่งที่ผมเห็นเขาเล่นและลงฝึกซ้อมมาจนถึงตอนนี้ผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีมากๆในตำแหน่งกองกลาง แต่ถ้าหากว่าวันไหนที่ซาร่าไม่พร้อมสำหรับเกมการแข่งขัน มินามิโนะจะต้องแย่งตำแหน่งกับโอริกี้เพื่อลงเล่นแทนโมฮัมเหม็ดซาร่าอย่างแน่นอน เจมส์ เพียร์สนักข่าวชื่อดังสายลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เกมรีสตาร์ทนัดแรกของลิเวอร์พูลจบไปแบบไร้สกอร์นะครับ แต่เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์แบบนี้ไม่เคยเป็นเกมง่าย การบุกไปเก็บผลเสมอกลับมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เสียหายนะครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลยกให้ใครเป็น Man of the Match ในเกมนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ